กว่า 30 ปีแห่งความสำเร็จ บริษัท Car Lack ไทยเยอรมันจำกัด ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2525 ที่เกิดจากความร่วมมือระหว่างสองประเทศ ไทยและเยอรมัน ตลอดระยะเวลากว่า 3 ทศวรรษ เราไม่เคยหยุดมุ่งมั่น พัฒนาการให้บริการดูแลรักษาผิวสีรถยนต์ ที่เรายึดมั่นดำเนินงานภายใต้ปณิธานมากกว่าการให้บริการ คือมาตรฐานที่คุณพอใจ More Than a Car Care วันนี้คือบทพิสูจน์ความภาคภูมิใจที่ลูกค้าต่างให้ความเชื่อมั่น มั่นใจ วางใจ ให้เราเป็นหนึ่งผู้ปกป้อง ดูแลความเงางามผิวสีรถยนต์ ที่มากด้วยประสบการณ์ เพียบพร้อมด้วยบุคลากร ผู้มีความรู้ความชำนาญ ที่ผ่านการอบรมอย่างสม่ำเสมอ เคียงข้างให้การดูแลเป็นพี่เลี้ยง ถ่ายทอดประสบการณ์จากรุ่นสู่รุ่น และสนับสนุนให้พัฒนาตนเองในด้านศักยภาพต่างๆ ที่ได้การยอมรับจากสถาบันต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศ ด้วยรางวัลแห่งคุณภาพ รางวัลแห่งความสำเร็จ เพื่อการขยายฐานความเข้มแข็ง สู่งานบริการที่ได้มาตรฐาน เพื่อความพึงพอใจสูงสุดของลูกค้าของเรา ควบคู่กับการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดี จากความโดดเด่นของผลิตภัณฑ์ น้ำยาเคลือบสี Car Lack 68 ผลิตภัณฑ์จากประเทศเยอรมัน ที่เราภูมิใจนำเสนอ นวัตกรรมการผลิตแบบนาโนเทคโนโลยี ระดับคุณภาพที่เปี่ยมด้วยประสิทธิภาพการใช้งาน ที่จะคอยปกป้องดูแล รักษาสีผิวรถยนต์ของคุณให้แข็งแกร่ง และดูเงางาม ประกายดั่งแก้วใส ควบคู่กับการให้บริการชั้นเยี่ยมที่มีให้คุณเลือกใช้บริการได้อย่างครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นบริการขัดเคลือบสี เคลือบสี ล้างสีดูดฝุ่น ซักเบาะพรม พ่นกันสนิมรถยนต์ และสุดพิเศษกับการให้บริการเคลือบแก้ว MOLY Crystal ทั้งหมดนี้คือเอกสิทธิ์เฉพาะที่ศูนย์บริการ Car Lack 68 และศูนย์บริการ MOLY CARE คาร์แคร์ของคนไทย ที่ได้รับสิทธิ์เพียงผู้เดียวในประเทศไทย หนึ่งในศูนย์บริการที่ก้าวล้ำนำสมัย ครอบคลุมการให้บริการได้อย่างครบวงจร เหมาะกับรถยนต์ทุกรุ่น ทุกขนาดที่รองรับการให้บริการมากกว่า 50 สาขาทั่วประเทศไทย ที่วันนี้ขยายสาขาสู่ประเทศพม่า ลาว กัมพูชา เพื่อการพัฒนาธุรกิจก้าวไกลสู่ระดับอาเซียน และพลังแห่งความสุข ความสำเร็จที่เกิดขึ้นในวันนี้ ล้วนมาจากพนักงานทุกระดับ ทุกคนที่หล่อหลอมใจเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน จากก้าวแรกสาขาที่ 1 ขยายธุรกิจกว่า 50 สาขา วันนี้เราภูมิใจที่ได้เห็นรถยนต์ของลูกค้า ดูสะอาด เงางาม ได้โลดแล่นอยู่บนทุกเส้นทาง ที่ทำให้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสารมีรอยยิ้มและความพึงพอใจ นั่นคือความสุขที่เรายินดีให้บริการ
MOLY CARE by Car Lack 68 เรามีวิสัยทัศน์ที่จะเป็นผู้นำในเรื่องของการบำรุงรักษาสีรถยนต์ของโลกนะครับและสิ่งสำคัญคืออยู่ภายใต้สโลแกนที่ว่า MOLY CARE More than a Car Care มากกว่าการให้บริการคือมาตรฐานที่คุณพอใจ หลายๆ คนอาจจะสงสัยว่าการรับบริการที่ MOLY CARE by Car Lack 68 นั้นมีความแตกต่างอย่างไร อันดับแรกคือเรื่องของการมีมาตรฐานในการให้บริการอย่างดีนะครับเพราะเด็กๆทุกคนหรือเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านจะรับการผ่านการฝึกอบรมที่ดีจากสำนักงานใหญ่ เพื่อที่จะทำให้เกิดคุณภาพในการบริการที่ดีเหมือนกัน อันที่2ครับในศูนย์บริการของ MOLY CARE by Car Lack 68 เราจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์เคมีภัณฑ์ที่ดีที่สุดก็คือภายใต้แบรนด์ของ Car Lack 68 นะครับนำเข้าจากประเทศเยอรมนีโดยตรงนะครับเพื่อที่จะให้ความเงางามและความแวววาวกับบนตัวผิวสีรถยนต์ สิ่งสุดท้ายครับท่านจะได้รับรอยยิ้มและความประทับใจกลับไปนะครับทุกๆ ครั้งเมื่อท่านมาเยี่ยมเยือนในศูนย์บริการของ MOLY CARE by Car Lack 68 นะครับเพราะเราให้มาตรฐานการบริการที่เป็นหนึ่งนะครับและคือหัวใจสำคัญของเราทุกคนครับ
นอกจากความใส่ใจที่เราเลือกสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าแล้ว เราพร้อมมอบโอกาสให้กับนักธุรกิจทุกท่าน มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จไปกับเรา ธุรกิจแฟรนไชส์คาร์แคร์สัญชาติไทยรายแรกที่ได้รับหนังสือรองรับมาตรฐานคุณภาพแฟรนไชส์จากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ควบคู่กับรางวัลแห่งความสำเร็จที่เราภูมิใจ สร้างสรรค์งานบริการด้วยใจ นี่แหละครับคือพวกเรา MOLY CARE คาร์แคร์ของคนไทย